กันในเรื่องของสุขภาพนะครับแปลว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ช่วยเหลือน้องๆนะครับทางด้านของชมรมรักสุขภาพตำบลบาตงครับได้จังหวัดนราธิวาสได้มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อเด็กกำพร้าบาตงนะครับรัน 2022 กระตุ้นให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายและก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลบาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับว่าที่ร้อยตรีสมบัติสิงคานายอำเภอรือเสาะครับได้เป็นประธานในการเปิดงานเดินวิ่งเพื่อเด็กกำพร้าตำบลบาตงนะครับ BATONG RUN 2022 ครับซึ่งปัจจุบันก็มีเด็กกำพร้าในพื้นที่เนี่ยนะครับจำนวน 66 คน ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นการระดมทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับในการผ่านทำกิจกรรมเดินวิ่ง แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่ทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ ช่วยให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงห่างไกลโรค โดยมีนักวิ่งเนี่ยเข้าร่วมมากกว่า 700 คนครับ
ว่าที่ร้อยตรีสมบัติสิงขานนายอำเภอรือเสาะเปิดเผยนะคะว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากด้วย ผนวกกับการช่วยเหลือเด็กกำพร้าในพื้นที่ของอำเภอบาตงทำให้กิจกรรมนี้มีคุณค่างดงาม และก็ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมผลดีต่อใจ แล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเด็กกำพร้าด้วยค่ะ
ครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่นักวิ่งก่อนที่จะปล่อยตัววิ่งตามระยะกิโลต่างๆนะครับก็ต้องมีการยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายด้วยนะครับรวมถึงนักวิ่งแฟนซีก็มาร่วมวิ่งสร้างสีสันในงานนี้ด้วย เป็นการสร้างบรรยากาศนะครับคึกคักนะก็ภายในงานอย่างที่บอกครับว่ามีทั้งอาหารขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะครับบริการสำหรับนักวิ่งที่มีจิตเป็นกุศลด้วยครับ
ค่ะ